โอ้ยหนาวจังเลยหนาวจังเลย
ปวดท้องจังเลยอ่ะอ้อมแถวนี้มีห้องน้ำไหมเนี่ย
เอ้า ทำไมมาปวดท้องเวลาเนี้ยเฮ้ย
กินเยอะไปหน่อย
พี่แค่รู้เปล่าเขาคือใครอะ Cameraman เลยนะ
อุ้ยแล้วเขามาทำอะไรที่หมู่บ้านของเราอ่ะ
นั่นใครอะไปดูหน้าเขาหน่อยดิ
สวัสดีครับ
นี่มนุษย์หัวลำโพงเหรอแสแสดงว่าถ้ามีสองคนนี้ก็ต้องมีเจ้าหัวโถส้วมมาดิ
โอ้โหดีเลยพี่เคนกำลังปวดเลยอยู่ไหนอ่ะขอเข้าห้องน้ำหน่อย
เออมันคงจะให้ครีหรอกนะพี่เคนเออพี่เคนเขาได้ยินเสียงดนตรีอะไรบางอย่างใครมาร้องเพลงแถวเนี้ย
เฮ้ย น่าดิเสียงมันแว่วๆนะมาจากทางนู้นน่ะ
ไปดูใกล้ๆหน่อยดิไอ้เจ้าหัวโถส้วมพอเห็นละเออไอ้มันมันมันบุกหมู่บ้านเราแล้ว
เฮ้ยดูดิไฟมันงับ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 มาเลยอ่ะ
วิ่งไปหา Cameraman เร็ว
หนีแล้วอ้อมอยู่ไม่ได้แล้ว
พี่เคนทางใครก็ทางมันเขาอ่ะนะรีบไปหา Cameraman ก่อนเร็ว
เอ้ยท้องก็ปวด โอ้แล้วช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับ
เดี๋ยวไปทางนั้น
อ้าอ๋อโดนกัดแล้วโอ้อยู่ไม่ได้แล้วอ้อมเมืองนี้เมืองจะแตกแล้ว
โอ้ยไม่ได้คลี่หรอกงานเนี้ย ไปแล้วเราต้องไประเบิดส้วมกันก่อนแล้วเอ้ยระวังระวังมันอยู่ข้างหลังเรามนุษย์ Cameraman มาช่วยเรา
ว้าวขอบคุณนะครับ
อย่าบอกนะว่าส้วมจะระเบิดตอนเนี้ยโอ้
อ้าวเฮ้ยแล้วพี่เคนจะเข้าส้วมไงอ่ะ
อ๋อไม่ยากเลยพี่เคนเดี๋ยวไปขุดหลุมกันนะ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวกัน <laughs> มันจะอนามัยไม่ค่อยดีนะ
เพราะว่าแถวเนี้ยมันจะต้องมีเจ้าโถส้วมตัวใหม่ๆเกิดขึ้นแน่ๆเลยล่ะเพราะว่าแถวนี้ไม่ปลอดภัยหรอกนั่นไงเขาว่าแล้วเฮ้ยนั่นมันเจ้าไฮดรานี่นะเฮ้ยพี่เคนดูดิมันมีตั้งกี่หัวไปนับหัวมันหน่อยดิเอ้า
โอ้โหสมชื่อไฮดรามากเลยมีตั้งห้าหัวแน่
เขาไปตีกับ Cameraman ซะแล้วไปดูหน้าหน่อยดิเออเดี๋ยวพี่เคนมันมีหลายหัวมันดีกว่าหัวเดียวนะเออเออมันเห็นเราแล้ว
หนีแล้วอ้อมเราไปพามันมาทำไมเราจะหนีไปไหนดีล่ะเนี่ย
เออมีตั้งห้าหัวนะพี่เคนหลบก่อนแล้วเอาหลบในคอกสัตว์กันแล้วกันเออเออเฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามา เอ้าอุ้ยทำมนุษย์กล้องวงจรปิดจัดการให้เราอะ
โอ้ยเกือบไป
เห็นตัวเล็กๆอย่างเงี้ยตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะเนี่ยเจ้าพวก Cameraman นี่เก่งชะมัดเลยล่ะอย่างเท่เลยแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าเจ้าพวกเนี้ยเออมันมีปรสิตโถส้วมเนี่ยเหรอเนี่ย
เฮ้ยตัวอะไรนะเกลียดจุงอยู่ไม่ได้ละอ้าวโอ้ยทีนี้ส้วมเต็มไปหมดเลย
ไปด้วยไปด้วยรอด้วย
หนีกันดีกว่าอยู่ไม่ได้ละครับ
เขายังไม่อยากเอาพี่เคนเขาตกน้ำ
ไปละจ้า เอ้าลงไปทำไมเราขึ้นมาเร็ว
ไปด้วยเราไอ้เขายังไม่อยากโดนเจ้าโถส้วมจับกินนะ
เอออ้อมเดี๋ยวเอามือปิดจมูกไว้ก่อนนะ
มันทำไมอ่ะตดนะ
ก็ก็มันจะไม่ไหวแล้วมันต้องคลี่ตรงนี้แล้ว
พี่เคนจะคลี่ที่ไหนก็ได้แต่ไม่ใช่คลี่ในเรือนี้
มันไม่ไหวแล้วจริงๆ
สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว mod ของเจ้าหัวโถส้วมกันอีกแล้วนะแต่ว่าจะเป็น mod ตัวใหม่ค่ะแล้วก็มีตัวละครของ Cameraman กับมนุษย์โถส้วมเนี่ยเพิ่มเข้ามาหลายตัวเลยเนาะเดี๋ยวตอนนี้เราก็เตรียมไข่ไว้ spawn แล้วล่ะตัวแรกนะคะก็จะเป็นเจ้า Big Cameraman ค่ะซึ่งใน mod วันนี้ก็จะมีทั้งหมดสอง mod ด้วยกันนะคะเรามาดู mod แรกกันก่อนเนาะนี่ Big Cameraman เนี่ยล่ะอย่างเท่อะ
โอ้โหยังหล่อเลยใส่สูทผูกไทซะด้วย
อืมแต่หัวเขาเนี่ยเหมือนกล้องวิดีโอมากเลยนะ
ก็ไว้ถ่ายไงเผื่อเจ้าโถส้วมมันไปไหนมาไหนน่ะ
แต่ตัวมันก็สูงนะแต่เราอีกตั้งดิโอ้ตีกันแบบตีแรงกันนะเนี่ย
โอ้ทุบหัวทุบหัวนี่เลย
ตีแรงไม่แพ้โกเลมเลยอ่ะดูดิ
จะว่าไปทรงเขาก็เหมือนโกเลมเหมือนกันนะ
เขาเป็นฝั่งพระเอกนี่นะแล้วก็ต่อไปจะเป็นเจ้า Cameraman นะคะตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล็กๆเท่าเราเนาะแต่หัวของเขาเนี่ยก็จะเป็นกล้องวิดีโอสีขาวนะคะนี่ดูดิเหมือนเขาจะส่องหาเจ้าหัวโถส้วมอยู่นะ
เขาเป็นลูกน้องของคนเมื่อกี้ปัดตัวคัดเตี้ยกว่านะ
มันคนละไซส์เฉยๆมันก็มีหลายตัวเหมือนกันเจ้าโถส้วมมันยังมีหลายตัวได้เลย
โอ้เขาก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยเอาแล้วนี่เลยอือหือ
Cameraman มันก็ต้องมีหลายตัวได้ดิดูดิดูพรรคพวกมันแต่ละตัวดิท่าทางมันจะโหดพอๆกับเจ้าโถส้วมเลยนะต่อไปจะเป็น Big Speakerman นะคะเฮ้ยมันคือมนุษย์หัวลำโพงเหรอ
อ๋อหอตัวบิ๊กจริงๆด้วยสูงกว่าพวกเราอีกอ่ะ
แต่ยังไม่สูงเท่ากับเจ้าพวกเปรตหัวลำโพงนะตีสองทีตายเลยอ่ะแต่ว่าตีแรงใช้ได้เนี่ย
อือหือ เขาเรียกเบิร์ดกะโหลกตีหัวตีหัว
อุ้ยตัวนี้ล่ะเขาจะปกป้องเราได้เฮ้ยดูดิตัวใหญ่สูงด้วยนะ
ดูกล้ามซิกแพคก็สิโอ้โหยังหล่อเลย
เขาเขาบอกว่าเท่มากเลยนะเฮ้ยหลายตัวลุมยังสู้ได้เลยอะดูดิเฮ้ยนี่มันโถส้วมหมูนี่นะนี่ถ้าเกิดมีของเหลวในโถส้วมนี่ตบกันส้วมระเบิดเลยนะต่อไปก็จะเป็น Spider Camera ค่ะก็จะเป็นเจ้าแมงมุมนะคะแต่ว่าหัวของมันเนี่ยก็จะเป็นกล้องวิดีโอเนาะแล้วมันก็จะมีปลายกระบอกปืนอยู่ข้างล่างด้วยนะยิงเลเซอร์ออกมาได้นะคะยิงกระสุนปืนออกมาได้นะ
ดูขามันสิโอ้โหระยงระยางจุงเบย
มันมีอยู่สามขานี่แหละ
เอาแล้วยิงแล้วอย่างนี้ก็ขาดขาสิเล่นไม่ครบคู่นะ
โจมตีไกลนะมันจะต้องยิงเป็นกระสุนออกมานะเห็นปะ
ไหนกระสุนน่ะ
นี่ไงออกมาแล้วไม่เห็นเหรอก็มันยิงระยะใกล้อะเห็นเปล่า
โอ้โหยิงเป็นปืนกลเลย ยิงเป็นเม็ดถั่วเลย
<laughs> มันเจ้าก็เป็นสีฟ้าฟ้าแบบว่าเป็นลูกบอลสีฟ้าฟ้าเนาะอุ้ยแต่ว่ายิงไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะ
โหดเกินอย่างกับรถถัง
แล้วก็มาถึงตัวต่อไปค่ะก็จะเป็นเจ้าโถส้วมมั่งตัวนี้จะเป็นแมงมุมโถส้วมเนาะเอ้ยมันน่าจะสู้กับตัวเมื่อกี้ได้นะเพราะว่ามันเป็นปืนเหมือนกันใช่ไหมเป็นแมงมุมเหมือนกันน่ะ
ขานี่ซื้อมาจากร้านเดียวกันปะเนี่ย <laughs> ขาเหมือนกันเลย
ลองลองให้สู้กันดิ
ไหนลองดูดิ
เอ้ยเดี๋ยวอันนี้เขาไม่ได้ยิงกันเหรอ
เขางัดกันอยู่เขางัดกันอยู่
เหมือนเขาจะงัดกันเฉยๆนะ
เอาหน้าทิ่มไปแล้วอ่ะ
เอ้า เอ้ยทำไมไพ่ของเขาตายอ่ะ
โถส้วมโหดกว่าแล้วเนี่ย
ใช่ดูจากหน้าตามก็น่าจะโหดกว่านะต่อไปก็จะเป็นเจ้าโถส้วมที่เป็นตัว normal นะคะลองดูดิเออดูดิมันร้องเพลงแล้วมันเต้นอยู่ในโถส้วมด้วย
อุ้ยน่ารักจุงเบย
หมุนหัวได้ด้วย
ที่เราเห็นเป็นกินสกินบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ต้องกดน้ำนะมันจะได้ลงไปว่าไม่ลง <laughs> ดูหัวดิมันโผล่มาพร้อมกัดเลยนะโหมันฉกใหญ่เลยว้าแต่ยังไงก็โหดไม่เท่าพวก Cameraman หรอกนะ
ใครเผลอมาเข้าตรงนี้ถูกกัดก้นแน่เลย
ต้องเอาเยอะๆถ้าเยอะๆแบบเนี้ยจำนวนเยอะๆมากๆเนี่ย Cameraman ก็สู้ไม่ได้นะดูดิโอ้มันลุมกันอ่ะไอ้เจ้าพวกนี้มันเกเรชะมัดเลยต่อไปก็จะเป็นเจ้าโถส้วมปรสิตนะคะโอ้ยแต่ตัวมันเล็กจังเลยมีตัวใหญ่กว่านี้มั้ย
ตัวเล็กจิ๋วมากเลยมีขาแมงมุมด้วย
เพราะตัวมันเล็กหน้าตาเหมือนปรสิตจริงๆด้วย นี่สู้กับเจ้าแมงมุมกล้องน่ะเป็นไง
มันคนละสายเลยนะอ้อม
อ่ะมันยิงมันยิงไหวดิโหมันยิงแรงจะตายไปเห็นเปล่าแต่ว่าต้องหลายๆตัวนะตัวเดียวไม่สะใจอะนะมันต้องหลายๆตัวหน่อย
ไหวเหรอ เอา ไงเงือบ อย่างนี้ต้องลุมจะยิงไม่ถูกนะยิงเยอะๆลุมเยอะ
อ๋อถอยหลังแล้วถอยหลังว่าเขาว่าตกแม่น้ำแน่เลย <laughs> อุ้ยลงน้ำก็ยังตามไปกัดนะเนี่ยว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่าพี่เคนเขาว่ามันเยอะเกินไปนะดูดิ <laughs> เดี๋ยวตัวต่อไปค่ะจะเป็น G-Man นะคะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนี่ยขอดู skin หน่อยดิอ๋อเป็นตัวอย่างเหมือนจะเป็นบอสนะ
ๆอ๋อหอ ตัวยังใหญ่อ้าวหูยพ่นไฟออกจากปากด้วย
อ๋อยิงไฟได้ด้วยเหรอเหมือนเป็นเจ้าเกรดเลยอ่ะไปร้องเพลงด้วยอ่ะอ๋อมันมากแบบอยู่ในโถส้วมยังมันได้ <laughs> ต้องสู้กับเจ้า Cameraman ตัวใหญ่หน่อยดิ
ไม่น่าจะไหวนะเนี่ยจะไหวเหรอ
ไม่ไหวแต่ว่าเลือดมันก็เยอะทั้งคู่นะดูดิเจ้า G-Man เลือดลดแล้วอ่ะ
อือหือได้อยู่ได้อยู่
มันก็ยิงไฟตลอดเลยนะดูดิเอ้ยมันเป็นบอสเหรอ
เอ้ยโดนลุมข้างหน้าข้างหลังเลยดูดิ
เฮ้ยยิงใหญ่เลยยิงใหญ่เลยเห็นเป้าเราไปดูไข่ใบต่อไปดีกว่าจะเป็นเจ้าโถส้วมไฮดรานะคะตัวนี้จะมีห้าหัวด้วยกันเนาะนี่ดูดิมันร้องเพลงแล้วมันก็แบบว่า <laughs> ยืดหัวออกมาด้วยห้าตัวเนี่ยเฮ้ยตลกอ่ะ
น่าเกลียดอะอ้อมตัวอะไรเนี่ย
มันมีขาอยู่สองขาเนี่ยนะ
เห็นแล้วขนลุก
มาสู้กับ Cameraman หน่อยดิห้าหัวดีกว่าหัวเดียวจริงๆด้วยเห็นเปล่าเอาใส่เยอะๆหน่อยละกันเอาสักสองตัว
เขาจะไหวเหรอ
อะไรมันน่าจะไหวอ่ะแต่ตัวนี้มันโหดนะ
อือหือ cameraman สู้ไม่ได้หรอกน่านั่นไงไงเงือบ
ไฮดรามันโหดอยู่นะ ไอตัวเมื่อกี้ที่เราเจอตอนแรกในหมู่บ้านไงนี้มันโหดมากเลยนะสู้ไม่ไหวหรอกแล้วก็ตัวต่อไปค่ะตัวนี้มันน่าจะเป็นนักวิทยาศาสตร์โถส้วมหรือเปล่านะเอาดูดิโห นี่เขามีกลไกอยู่ข้างบนหัวด้วยนะ
มันคืออะไรที่คีบอ่ะ
น่าจะเป็นเครื่องจักรกลอย่างนึงนะเหมือนเครื่องจักรกลเลยอะ
อย่างนี้ต้องคีบเข้าปากเลยนะ
โอ้แต่ว่าถ้าสู้กับเจ้า Cameraman น่าจะพอไหวอยู่นะ
เอาแล้วอือหือไม่น่าไหวเรียบร้อย cameraman แพ้อีกแล้ว
นี่ป้าโหดไหมตัวเนี้ยโหดนะ
โหดเกิน
แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูอีก mod นึงนะคะตัวนี้เป็นตัวแรกนะคะก็คือ Titan Speakerman ค่ะตัวจะใหญ่เหมือนกันนะ
โอ้โห
โอ้เท่มากเลย
สุดยอด
อู้ตัวใหญ่แต่ว่าเดินช้าหน่อยนะ
ลำโพงกี่อันแล้วเนี่ย
คงน่าจะห้าอันได้แล้วมั้งก็ไม่ใช่ละน่าจะหกอันได้แล้วนะหกหรือเจ็ดอันนี่แหละโอ้โหสู้กับโถส้วมทหารเหรอ
โอ้โหยิงรัวๆยิงรัวๆยิงเป็นปืนกลเลย
แล้วเขาตีกันโดนเปล่าอ่ะโอ้โหตัวนี้นี่แหละโหดมากตัวใหญ่ดีพี่เคนเขาชอบอ่ะมันตัวใหญ่ดีอ่ะต่อไปก็จะเป็นเจ้า Big Cameraman ตัวนี้นะก็จะตัวใหญ่เหมือนกันเนาะอ๋อไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะตัวน่าจะใหญ่กว่าเราสักนิดเดียวแต่ว่าหัวมันเป็นกล้องวิดีโอนะใส่สูทผูกไทสีดำด้วยนะ
มาเดี๋ยวดูซิจะสู้กับส้วมทหารได้เปล่าไม่อะไรคนลงสู้ๆนะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปเอาไงเงือบ
ต่อไปจะเป็น Titan Cameraman นะคะ ตัวเขาก็จะใหญ่มากเลย มาในชุดสุดสีดำแบบนี้โอ้ดูหัวของเขาสิ เหมือนจะมีกล้องวิดีโอเนี่ย อยู่สามหัวด้วยกันเลยนะ แต่ว่าตรงกลางนี่ใหญ่สุดนะเนี่ยโอ้
อย่างนี้ต้องสู้กับส้วมไซบอร์ก
สู้กัน โอ้สู้ไหวไหมเนี่ย เหมือนเขาจะเหยียบกันเลย
เอาอะไรกัดเท้ากัดเท้าเลยนี่ยังกัดของแม่โป้งไงเอาเรียบร้อยหูยังโหดน่ะอุ้ยดูตรงกลางดิยังกับไฟไอรอนแมนน่ะตรงนี้สตาร์เป็นคนสร้างป่ะ
เฮ้ย หัวต่อไปเขาคือ Helicopter Speaker หน้าตาน่าจะเหมือนหัวลำโพงแล้วมีติดแบบใบเฮลิคอปเตอร์อยู่ข้างบนหัวนะ
โอ้โหถ้าลำโพงใหญ่ขนาดนี้นะเสียงไปถึงหน้าปากซอยบ้านแน่ๆเลย
โอ้โหดูท่าสู้เขาก่อนเขาจะไหวปะเนี่ย
ล้มทับเลยนะ <laughs> อย่างนี้เขาจะกินไม่จ่ายต้องล้มทับ
อย่างนี้เสียงกระหึ่มอย่างกับเซนโซลาวเนี่ยต่อไปจะเป็น Big Speaker Man ตัวนี้ก็จะตัวใหญ่เหมือนกันเอาลอง spawn ดูเนาะนี่ตัวใหญ่โอ้หัวลำโพงด้วยเฮ้ยเหมือนกับโกเลมเลยเนาะดูกับเจ้าโถส้วมทหารดูดิ
มีลำโพงตั้งหลายรูแน่อย่างนี้เสียงก็หึมแน่เลย
ตอนนี้กำลังตีกันอยู่โอ้ตีกันตีกัน
โอ้โหโขกโอ้โหโขก
อุ้ยแรงเยอะแรงเยอะ ตัวนี้ชนะ เราคัดเลือกตัวนี้ดีกว่านะ
อย่างนี้ต้องขับตัวนี้ไปเยอะๆนะ
เอาตัวนี้แหละ เรามาดูตัวใหม่ดีกว่าเป็นเจ้า Cameraman นะคะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเดิมอะเนาะ ตัวเล็กๆนะคะ นี่ดูดิ ดูคอมันดิเหมือนขาตั้งของกล้องวิดีโอเลยอะ
แต่หัวเขาไม่เหมือนกันนะ หัวเขาไม่มีม้วนเทปไปเห็นเปล่า
อ๋อใช่ใช่แต่ว่าเขาใส่ชุดสูทสีดำเหมือนกันเลยนะเฮ้ยเขาตีกันแล้วเขาตีกันแล้ว
ไหนลองดูสิจะสู้ไหวเปล่าเอ้าหงายเงือบเลย
ไอ้โถส้วมไซบอร์กนี่มันวิ่งเร็วมากเลยนะ วิ่งเร็วมากๆเลยเราวิ่งหนีไม่ทันแน่นอนเลยแหละ แล้วก็ตัวต่อไปค่ะ จะเป็น Spider Camera ค่ะ ดูดิว่าจะเหมือนกับเจ้า mod ตัวเมื่อกี้หรือเปล่าเฮ้ยใหญ่กว่าใหญ่กว่าเยอะ โอ้เป็นกล้องวิดีโอแบบเหมือนถ่ายหนังเลยอ่ะ อันใหญ่มากเลยดูกับเจ้าโถส้วมทหารหน่อยเป็นไง
เอาแล้วเอาแล้วตามมาแล้ว นั่นไงความรู้สึกช้าเลยนะอุ้ยแต่เขายิงแล้วติดไฟนี่
อ๋อมันยิงลูกไฟได้ใช่เปล่า
ไม่ไปยิงเลยยิงเข้าไป
โอ้เหมือนเขาเอาหัวมาชนกันเลยนะ
น่าเดี๋ยว <laughs> ยิงระยะประชิดนะ
แต่ว่าไม่น่าจะตายง่ายนะ น่าจะเลือดเยอะเหมือนกัน เอ้ายังไม่ทันขาดคำเลยตายซะละ
โถส้วมโหดกว่าเห็นเห็น
เฮ้ยมันโหดนะเนี่ย ถ้าอย่างนั้นต้องไปสู้กับบอสด้วยกันแล้ว แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นแมงมุมหัวลำโพงเหมือนกัน
ลำโพงก็มีขาได้
เอ้ยดูดิ ดูข้างหลังของมันดิ โอ้มันใหญ่เหมือนกันเนาะ ตัวใหญ่มากเลย เดี๋ยวลองสู้กับเจ้าหัวโถส้วมดิ
เฮ้ยมีอะไรแปลกๆหลุดออกมาด้วย
โพลีกอนขยายออกมาดิ
ลืมทำ texture ด้วยนะ <laughs> หลุดออกมาเฉย
โอ้เสียงดังมากเลยดูดิ โอ้แสดงว่าเขาใช้เสียงสู้กันหรือเปล่าเนี่ยอ๋อเราจะสู้กันไหวไหมเนี่ย
นี่ต้องสู้ด้วยพลังคลื่นเสียง
เหมือนเขาจะไม่โดนกันเลยอ่ะโดนกันเปล่าโดนกันเปล่าเฮ้ยใครจะอยู่ใครจะไป
โอ้โหถึกทั้งคู่เลยนะเนี่ย
เจ้าลำโพงจะไหวปะเนี่ย ต่อไปก็จะเป็น The Rocket ค่ะเลยโอ้โห
โอ้โห
มันเหมือนจรวดอยู่ข้างหลังเลย
มิน่าไม่ชื่อล็อกเก็ตนะดูดิมันมีไอพ่นด้วยโอ้โหมันจะออกมานอกโลกหรือไงกันเนี่ย
มีตัวที่เป็น rocket แบบไอพ่นแบบนี้ด้วยเหรอ
แล้วน้ำส้วมไม่กระจายหรือไงเนี่ย
ทำไมหัวมันสั่นคลอนแบบเนี้ย
เครื่องแรงเหลือเกิน
สู้กับบอสกับบอสมาเจอกันดีกว่า
เอาแล้วเอาแล้วอยากรู้เปล่าทำไงให้ชนะ
เอาทำไงเหรอ
ต้องเปิดเพลงใจแอนลองให้ฟังนะรับรองเลยหูดับแน่นอน
ตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าเครมแมนเหรอ เจ้าโถส้วมที่เป็นเอ่มใส่ชุดแบบอยู่ในโรงพยาบาลเลยอะ
ทำไมเขามีคำว่ารันด้วยอ่ะ
อ่ะเขาพร้อมจะวิ่งเสมออะดิ
อ๋อเขาไม่สู้คนใช่ป่ะเขาสายหนี
ใช่เขาเป็นใส่จุกใส่จุก <laughs> เฮ้ยดูดิมันหนีอย่างเดียวอ่ะ
เอาแล้วไปแล้วกระเด็นกระดอน
มันไม่สู้อ่ะ อ๋อ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่สู้นะ จะเป็นเวอร์ชั่นแบบวิ่งหนีอย่างเดียวนะ เพราะว่าเขาจะมี run อยู่ข้างหน้านะ แต่เดี๋ยวมันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นเวอร์ชันคล้ายๆกับซอมบี้อะนะ ตัวนั้นจะโหดมากเลยแหละ เอ้ยดูดิ เวลามันวิ่งหัวมันแบบกระตุกกระตุกด้วยอ่ะ
อย่าทำใครอย่าทำใครทำแรงๆเอาไม่ใช่
โอ้ย อันนั้นอย่าทำค่อย เฮ้ยดูดิ มันเป็นเจ้าหัวชักโครกจริงๆเหรอ ดูดิไม่สู้ใครเลยอ่ะ เดินหนีอย่างเดียวน่าสงสารมากเลยอ่ะ
อย่าทำนั้น
เหมือนโดนรังแกไงอย่างนั้นเลยอ่ะ แต่ว่าเลือดมันเยอะตีไม่ตายเนี่ย ต่อไปจะเป็น Fast Toilet เจ้าหัวโถส้วมแบบวิ่งเร็วเหรอ
โอ้โหนี่มัน The Flash นี่นามาแล้วโอ้ยพุ่งปรี๊ดเลย
เป็นแบบพวกไซเบอร์ใช่ไหมแบบตีแรงนะ ตีแรงแล้วก็วิ่งเร็วมากเลยแหละ
แล้วก็หัวเราะ <laughs>
<laughs> หัวใหญ่กว่าโถส้วมอีกนะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าโถส้วมบิ๊กดูดิ อุ้ยตัวใหญ่จริง ตัวเขาใหญ่จริงๆอะเนี่ยโหใหญ่มากเลย
ตัวเบลเลอร์เลย คุ้นๆนะเหมือนใช้คราวที่แล้วเลย
ลองให้มันมาสู้กับเจ้า Cameraman หน่อยดิ เฮ้ยแต่ว่าคราวที่แล้วอ่ะ ตัวมันใหญ่เท่านี้อะนะ แต่ว่ามันไม่ตีแรงเท่านี้นะ
ครั้งนี้โหดขึ้นนะคะอัปเกรดมาแล้ว
อัปเกรดมาต้องตีแรงขึ้นอยู่แล้ว ต่อไปก็จะเป็นปรสิตค่ะ เป็นโถส้วมปรสิตเหรอ อ๋อ นี่ไง ตัวเมื่อกี้เราก็เจอ
โอ้ยสยองอ่ะ
แต่ว่าเอออันนี้ยังไม่โหดนะ
อ้าว หงายเงือบเลยทีเดียว
สองทีตายเอาเยอะๆหน่อยละกัน
อันนี้ต้องลุมต้องลุม
<laughs>
ถ้าเป็นปรสิตก็ต้องมีเยอะๆสิ
โอ้ยดูดิ พอลุมนะเสร็จเลยอ่ะ ต่อไปก็จะเป็นเอิมคล้ายๆกับเป็นทหารโถส้วมหรือเปล่าอ่ะโอ้โหโหดมากเลย
นี่มันทหารยักษ์นี่นะตัวเบลเลอร์เลย
ตัวใหญ่อะเนี่ย ตัวที่เราใช้สู้เมื่อกี้นี่ไง
มาแล้วไหนดูดิ Cameraman จะสู้ได้เหรอ
เขาไม่เห็นกันเหรอ เขาสู้ได้อยู่แล้ว
ตาสั้นนะ <laughs> เอาแล้วเอาแล้วอือหือ
เขาเป็นคู่อริกันอยู่แล้ว เราต้องเสกเยอะๆหน่อยนะ
กิ้งไปหนึ่ง เอาแล้วนี่กิ้งไปสอง
เขาสู้ไม่ได้เป็นบอส
ตัวที่สามก็ไม่น่ารอดนะอือหือเรียบร้อยแล้วตัวที่สี่ล่ะโอ้โหเก็บเรียบ
มันตีแรงมากเลยอ่ะ อุ้ย ต้องให้สู้กับตัวใหญ่กับตัวใหญ่มาเจอกันนะ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าโถส้วมอีกแบบนึงนะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงลองเสกก่อน อ๋อ เป็นตัวเล็ก <laughs> เป็นตัวเล็กแบบเจ้าตัวเมื่อกี้อะเนาะ
เป็นน่ารัก
แต่ว่ามันจะเป็นรุ่นมินินะ ตัวเล็กๆหน่อยเนาะ
มีควันออกปากด้วยนะ
ตัวนี้ก็เดินไวเหมือนกันนะ ลองสู้กันดิ เขาสู้กันเปล่า เฮ้ย เขาสู้กัน เออเออเอ้ยวิ่งหนีทำไมอ๋อถอยไปตั้งหลักเหรอ ถ้าทางจะตีแรงนะ
เขาไม่สู้ล่ะเขาสู้ไม่ได้แน่ๆเลยนั่นไง
อ๋อนั่นไง สู้ไม่ได้อ่ะ เหมือนเป็นโกเลมเลยอ่ะ ดูดิ ถ้างั้นไปเจอตัวต่อไปดีกว่า เป็นเจ้าสไปเดอร์โถส้วม มาดูหน้าตาของมันก่อนดิ เอ้ย คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เลยนะ
แต่ขางอกมาด้วยนะเป็นขาแมงมุมเลย
นี่ต้องสู้กับพี่บิ๊กไง บิ๊กคาเมล่าหน่อยเป็นไงล่ะ
มันจะไหวแล้วเนี่ย
นี่ไงเขาเห็นกันแล้วเขาสู้กันแล้ว
เอาแล้วตัวตัวดูดิใครจะอยู่ใครจะไป
นี่ไหวเปล่าไหวเปล่า
นี่มันศึกศักดิ์ศรีของโถส้วมเลยนะบอกเลย
โถส้วมกับหัวลำโพง เอ้าเอ้ยยังไม่ทันเท่าไหร่ตายแล้วเหรอ
โอ้ไม่ไปซะแล้วไม่น่าเลย
โอ้พี่บิ๊กหัวลำโพงของเรานี่เก่งชะมัดเลย
มาต่อไปตัวสุดท้ายโหดสุด
ตัวนี้ก็โหดเหมือนกันเจ้าโถส้วมตัวเนี้ยนี่บอกแล้วเป็นเวอร์ชั่นคุ้มคลั่ง
แหม
เวอร์ชั่นบ้าคลั่ง
หิวจุงเบยขอกินหน่อยอยากกินกั้งเอากั้งมาเคี้ยวหน่อย
นี่เป็นไงล่ะ นี่ตีแรงด้วยตามด้วยเห็นเปล่า
โอ้โหยังโหดนะ
เอานั่นไงขึ้นเครื่องหมายตกใจแล้วเขาเจอเหยื่อแล้ว
โอ้โห ตัวใหญ่ตัวเล็กเขาไม่สนเลยนะไอ้ดันแขเขาจะกินอย่างเดียวตอนนี้
เอาพร้อมบวกใส่เดียวได้หมด
อือหือกัดแล้วกัดแล้วอือหือ
ใส่ไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด
ไม่น่ารอดแล้วเนี่ยกินหมดทั้งตัวแน่นอน
อ่ะมันติดต้นไม้หรือเปล่าอ่ะโอ้โหเงยหน้า
ไม่รู้หิวมาจากไหน
มันเงยหน้าสู้กันใจเลย เฮ้ยแต่มันก็ยังได้อยู่มันถึกมันถึกมากเป็นบอสทั้งคู่อะเนาะเอิ่มถ้าทางสองตัวนี้เขายังสู้กันอีกนานนะยังไม่รู้ว่าใครจะแพ้ใครชนะถ้าอย่างนั้นวันนี้เราก็รีวิว mod ของเจ้าหัวโถส้วมไว้แค่นี้ก่อนนะถ้าชอบ mod เจ้าหัวโถส้วมกับหัว cameraman แปลกๆแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันกุ้งกิ้งด้วยนะ
อย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนละบายจ้า
บ๊ายบาย